พอส่งแล้สายทีดต่อไปเดกวัดได้ใช่อยู่รอบนี้น่อยยมันเกลี่ยรตั่สับลัน้องมาชนเลยจบูมวยวิดาอพลดไปยังคอท้องเล้ยงคองน้องกทองกูวินนสวยเยชลีกาสับลัล่ะาน้องสิโซันเนสับลั่เดียวเกทองตาสิสีเลยจบบเกทองตาวิดาลทันควาละชีนหนุ่ยในข้าดาวน အပလိုပိယံခေါနောမငေထောင်းဝိဒါလေလေးဆိုင်ခေါနောကေထောင်းဂူဝေရဘုန်နဲ့ကေထောင်းမဒါတေကယ်လီကေလီစေစေဘောဝိကာရဘုန်နဲ့အရိကနောမေဘူနာပေချွိလိဝိအဖိဝိထောယဒီဝိအမေအပလိုအောင်မာခလေးထူရချုံရရေကာလာချာနာနောပွေနောကာပြောင်းနောရဘုန်နဲ့အပလိုပိယံခေါနောထောင်းဝေရဘုန်နဲ့ယေချီလီအခွာလချင့်တွေကမုံစံချင့်တွေကဆိုတော့ဆိုင်နဲ့ခေါဝူဒါလက်ကာဘောနော เกทองเวดาพรรษาน้อลร้องวดาการเลยละกาเย่เมอร์ส so ิลส hmm. ันเนี่ยเกทองเวดาพรรษาน้อทองร้องเวดาลิกาบ่อเนาะอาศัยสัวเย่ชิ้นลิกาควาลชิ้นลิกาอัมงแสนชิ้นลิกาสิลสันเนี่ยเกทองเวิสองข้าเนาะเอเดเนาะมักกะลปมงเนาะยาบุเนาะมักกะลบงกติเนาะยาบุเนาะใครชูเอซารเอเบลเนาะยาบุเนาะเราคุยเนาะยาบุเกทองวัดพัรษาตะวานเนาะอาเวกาเอเนาะกาวุงเนาะกาวุงเนาะ โอลูกกาพเยเชล่อนบาชอไมเลยอบุกซอนเโอลําไรนาะสับเลเลยอบุดูทุกายดูทุกากูสนุยกสนุลานอดีกาชานเกินไทบาชอนเลยใจบุกาหลงไข่เนาะไปช่วยอ่บุเลยวิงอพนนาเจมาโอเออบุกาชาน้กนบาคุจูนากาชาโน้นทองทองกาเลยลบามาถูนากาชาแจงชานาะกาชาเวท้องในกาหลงไข่เนาะเสียละอย่าพลอยไปย่าขอเยชิลีอนาะ กาชาดาวิเนาะวานอกาเลยกุจเนาะดินอเว้าได้โลบูเคโกลบเนาะดิอังเกถวายอากาเนาะอากาชาเนาะกรีเวซ4000นะตะก่องชาเด่นเนาะดาวิดากาโลคูอยู่โอเวอร์ทาพายายอกาชาเดวออีอยากบุญเนี่ยคลั่นควายละสอนนี่ใส่ตะก่องชาเด่นเนาะดิปลั่นวิดาดิปลัยซินเนาะเนี่ยปลัยเดซอดเยเกซีดแฮะกินหุตายเกเวเนกาลองแคเนาะดาวิดาอัพโหลดไปยังของลูกกาพอหู สี่ขวายล้อกี่ยามุเน่หมูแปล้อยาบุเน่เอวุงกจะท้องสี่จ้ท่องชอยสา่าจะทองปังหัวใจเด่เนาะเมื่อตาละกานเน่เมื่อตาละกาที่ไอ้มาตองละยาบุเน่จะมามาเมื่อนี่ตาลายาบูเน่ม่อไงชุคอบนนองเต่เนาะมวยหลียาบุเน่สาตะผัวผัวละจ้าล่อเนจะเอาใจวินอวุหลบยวิดากับเป็นน้องสูสีล้อส่เน่อนอนอเน่สับปรนลค่าอยู่อาลองหาสามเมชามาล่อเน่ กับพยัติดูแต่ผูไว้ยะพรพุส่งพูเดเมศียาบาดูน้อยย่างเกลลบยาแทนหลงหลองรอสิลใจเน่อันนนโรแน่สกอบบากวาดีไซ